สวัสดีค่ะทุกๆท่านทาง YouTube นะคะ ก็วันนี้แอดวานมีเรื่องราวของดาบพิฆาตกลางหิมะที่เป็นนิยายต้นฉบับออนไลน์นะคะ มาเล่าสรุปประเด็นให้กับท่านที่สนใจได้ฟังกันนะคะ ก็สำหรับ episode นี้ค่ะหวานอยากมาพูดถึงลัทธิเต๋านิดนึง เพราะว่าในนิยายต้นฉบับนะคะ ท่านผู้แต่งก็จะให้ความสำคัญกับ3เรียกว่า2ลัทธิกับ1ศาสนาก็คือเต๋าขงจือแล้วก็พุทธนะคะ ซึ่งตัวเอกของเรื่องมักจะเป็น เป็นตัวละครที่มาจากลัทธิเต๋าทั้งนั้นเลย ก็เลยหวานคาดว่าท่านผู้แต่งก็มีความเลื่อมใสในเรื่องของความเป็นเต๋าเยอะนิดหนึ่งนะคะ เรามาดูกันว่าลัทธิเต๋าเนี่ยในดินแดนของหลี่หยางแล้วก็ในดินแดนของเป่ยหมางมีกี่กลุ่ม ก็ซึ่งท่านผู้แต่งเขาก็ได้สร้างมาได้สมดุลมากเลยนะคะ ก็คือมี2แคว้นเลยก็คือที่หลี่หยางกับเป่ยหมางก็มีอย่างละ2กลุ่มค่ะ มีลัทธิเต๋าอยู่อย่างละ2กลุ่ม แล้วก็มีเซียนนะคะที่ประจำอยู่ในแต่ละกลุ่มเนี่ยล้วนแล้วแต่อยู่ในต้าลู่เสินเซียงทั้งนั้นเลยก็คือพร้อมที่จะได้ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคือพร้อมที่จะขึ้นสวรรค์มีอยู่หลายคนเลยทีเดียวเรามาเริ่มจากบูตึงกันก่อนนะคะหรือว่าถ้าเราอ่านนิยายออนไลน์เขาจะเขียนว่าอูตังค่ะ อูตังซานนะคะหรือว่าบูตึงนั่นเองก็พวกเรารู้จักกันดีนะคะก็ต้องมีนี่แหละค่ะก็หงซือเซียงแน่นอนนะคะแล้วก็ ความแปลกแล้วก็ความน่าอัศจรรย์ของผู้แต่งก็คือเขาเขียนแบบนี้นะคะคือในชาติที่เป็นฉูเฟิงเหนียนอยู่นะคะในชาติที่พระเอกอยู่ก็จะมีท่านที่เกิดเป็นชาติที่3แล้วสำหรับหงซือเซียงนะคะซึ่งก็เป็นเจ้าของลัทธิเต๋ามาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะซึ่งก็เปลี่ยน กลับชาติมาเกิดเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะโดยชาติที่2ของท่านลู่ตงฉวนที่เป็นเจ้าลัทธิของเต๋าเนี่ยก็มาเกิดนะคะเป็นฉีฉวนเจิ้นค่ะที่เป็นผู้ให้กำเนิดลัทธิเต๋าบนหุบเขาหลงหูซานนะคะที่ไม่ถูกกับบูตึงอยากขึ้นมาเป็นที่หนึ่งนั่นแหละค่ะ <laughs> เอาล่ะเรารู้จัก กับทางบูตึงก่อนนะคะซึ่งแน่นอนว่าบรรพบุรุษก็อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์พันปีของลัทธิเต๋าเลยค่ะก็คือมาจากท่านลู่ตงฉวนก่อนนั่นเลยนะคะแล้วก็เกิดมาเรื่อยๆเป็นฉีฉวนเจิ้นและจากนั้น50ปีถัดมาหลังจากที่ท่านฉีฉวนเจิ้นไม่อยู่แล้วเนี่ยนะคะคือเก็บตัวอยู่ในชิงเทียน ตำหนักชินใช้นอนหนูนะคะตำหนักชินเทียนแล้วก็ เขาอะ คือหงซือเซียงอ่ะมาช่วยผู้หญิง ถ้าเกิดว่าทุกท่านตามหวานมาเรื่อยๆ ก็จะจำได้ว่าตามผู้หญิงชุดแดงมานะคะ ซึ่งท่านเชื่อว่าเป็นเนื้อคู่ตุดาหงันของท่านเลยค่ะ ท่านก็ตามมาเรื่อยๆ จนมาเจอว่าเป็น ฉุยจื่อหูนะคะ ซึ่งเป็นพี่สาวคนโตของฉูเฟิงเหนียนนี่แหละ แล้วจากนั้นด้วยความที่อยากให้ผู้หญิงที่ตนเองรักได้ขึ้นสวรรค์ คือตรงขึ้นไปขึ้นสวรรค์เลยไม่ต้องไปกับชาติไปเกิดเวียนว่ายตายเกิดอีกแล้วนะคะ เขาก็เลยสาบานว่าเนี่ยเขาจะจ่ายสวรรค์คือตอบแทนสวรรค์โดยการที่เขาก็จะกลับชาติมาเกิดอีก300ปีนะคะ ก็คือ300ปีต่อไปนี้คือเขาก็มาชดใช้กรรมกับสิ่งที่เขาขอแล้วสมปรารถนานั่นแหละ แล้วทีนี้นะคะเขานี่แหละค่ะก็เป็นผู้ที่กลับมาเกิดแล้วก็มาเป็นเจ้าสำนักบูตึงอยู่ตลอดเลยนะคะ ทุกชาติทุกชาติตลอด300ปีที่เขามาเกิดใหม่มันเป็นอะไรที่อัศจรรย์จริงๆนะคะ แต่งแบบนี้ เพราะฉะนั้นชื่อของเขาจะเยอะแยะไปหมดเลยนะคะในเนี้ยใน เรื่องของนิยายต้นฉบับของดาบพิฆาตกลางหิมะนะคะ ซึ่งหงซือเซียงจะเป็นคนที่มีชื่อมากที่สุด คือเพราะว่าหลังจากที่หมดยุคของหงซือเซียงไปแล้วนะคะเขาก็มาเกิดอีก300ชาตินะคะ แม้กระทั่งก่อนจบเรื่องนะคะ ท่านผู้เป็นหัวหน้าของ เจ้าหุบเขาบูตึงเนี่ยก็คือหลี่อี้ควรเนี่ยซึ่งก็คือการ เศษส่วนวิญญาณนะคะของหงซือเซียงที่กลับชาติมาเกิด ซึ่งถ้าเป็นเศษส่วนวิญญาณของหงซือเซียงนั้นก็หมายความว่าเป็นเศษส่วนวิญญาณนะคะของท่านลู่ตงฉวนด้วยตั้งแต่ชาติที่1เพราะฉะนั้นก็คือมีความเกี่ยวข้องกันตลอดตลอดตลอดเลยนะคะ แล้วทำไมถึงรู้ว่าเป็นเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าอักษรนะคะสุภาษิต8ตัวอักษรที่สลักไว้บนหน้าผาบนเขาบูตึงนั่นแหละค่ะก็จะเป็นตัวบอกไว้ว่าตั้งแต่สมัยของหงซือเซียงที่สาบานกับสวรรค์ไว้แบบนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวหวานเปิดให้ฟังตัวนี้ว่ามัน
武当党性、行 int 和 JRZ。
<laughs> ยากอยู่ยากอยู่เป็นภาษาจีนนะคะ เอาเป็นว่าในตอนที่หงซือเซียงกลับมาเกิดอีกทีนะคะ เป็นหลี่อี้ควรซึ่งก็มาเป็นเจ้าหุบเขาบูตึงเนี่ย แล้วหลี่อี้ควรเนี่ยได้รู้ความจริงว่าเขาก็คือชาติที่แล้ว คือมีชาติที่แล้วเป็นหงซือเซียงก็เพราะว่าฉูเฟิงเหนียนนี่แหละค่ะ เพราะว่าฉูเฟิงเหนียนกับครอบครัวน่ะขึ้นไปอยู่นะคะลี้กายอยู่บน เขาบูตึงนะคะ ก็เลยช่วยให้หลี่อี้ควรเนี่ยได้รู้ถึงชาติกำเนิดของเขาว่าเป็นอย่างไรมาก่อนค่ะ แล้วในบทเสริมนะคะก็จะมีพูดถึงว่าพอเจ้าสำนักบูตึงนะคะหลี่อี้ควรถึงเวลาที่จะต้องดับขันไปเนี่ยเขาก็ได้กระจายบุญของตนเองไปนะคะ แล้วก็ทะยานขึ้นฟ้าไปคือกระจายบุญของตัวเองไปยังโลกนี้ แล้วก็ตัวของเขาก็ทะยานขึ้นฟ้าไปนะคะ นิกายเต๋านะคะสำหรับกลุ่มที่2ก็คือบนภูเขาเสือมังกรนั่นเองค่ะหงหลู่ซานนะคะซึ่งบนนั้นแน่นอนว่ามีต้าลู่เสินเซียงอยู่2คนแน่ๆเลยก็คือเจ้าเฉียนซูแล้วก็เจ้าหวงเฉานะคะก็ที่นี่นะหลงหูซานเนี่ยกับ บูตึงเนี่ยมีบรรพบุรุษเดียวกันนะคะอันที่จริงแล้วมีบรรพบุรุษเดียวกันแต่ว่าพอแยกออกไปแล้วเนี่ยก็เกิดการแข่งขันกันค่ะโดยภารกิจหลักเลยนะคะของหลงหูซานก็คือการค้ำจุนบัลลังก์นั่นเองคือเสริมพลังหยางนะคะเสริมความโชคดีเสริมฮวงจุ้ยให้กับตระกูลเจ้าได้ครองหลี่หยางนั่นเองค่ะซึ่งทั้งเจ้าเฉียนซูแล้วก็เจ้าหวงเฉาก็เป็นบรรพบุรุษที่ซ่อนอยู่นะคะแล้วเขาก็อยู่ที่เรียกว่าตำหนักเทียนฉือบนนั้นแหละบนหลงหูซานนะคะเขาก็อยู่ที่นั่นก็ไม่ได้ทำอะไรค่ะก็เพาะปลูก เขาเรียกว่าอะไรบ่มพลังไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ยังไม่ได้รับอนุญาตให้มีโอกาสทะยานขึ้นไปบนฟ้านั่นเองเพราะว่าการจะขึ้นบนฟ้าได้มันก็มี2เหตุผลที่ต้องมีนะคะก็คือต้องอยู่ในต้าลู่เสินเซียงแล้วแล้วก็2ก็คือต้องมีพลังด้วยที่จะเปิด เรียกว่าเปิดฟ้าขึ้นไปอยู่บนสวรรค์นะคะเพราะฉะนั้นต้องมีครบทั้ง2องค์ประกอบนี้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะเจ้าเฉียนซูพวกเราจะเห็นแล้วว่าที่เป็นเด็กๆอะค่ะคือเขาอยากจะขึ้นแล้วนะคะเพราะว่าเครื่องในละครของเขาคือเครื่องในของเขากำลังจะเน่าหมดนะคะแต่ก็ถูกขัดขวางด้วยท่านเทพกระบี่เติ้งไทอากระบี่ดอกท้อนะคะแต่ว่าเราไม่ค่อยเราเห็นท่านถือดอกท้อแหละแต่เราไม่เห็นตัวที่เป็นกระบี่ดอกท้อของท่านนะคะเราเห็นแต่มีดบินเล่มเล็กๆทั้ง12มีดของท่านเท่านั้นเองที่ไปขัดขวางนะคะ เจ้าเฉียนซูในการที่จะขึ้นไปบนประตูสวรรค์นั่นแหละค่ะที่มันเปิดออกนะคะทีนี้เดิมทีเนี่ยเจ้าหวงเฉาอีกคนหนึ่งก็เป็นบรรพบุรุษเก่าแก่ของราชวงศ์หลี่หยางเลยผู้ละทิ้งความงามของเจียงซานคือละทิ้งทุกๆอย่างเพื่อที่จะมาคุ้มครองแล้วก็เสริมสร้างให้ลูกหลานของตนเองได้ขึ้นครองบัลลังก์นะคะอยู่นานที่สุดเท่าที่จะนานได้คือเอาง่ายๆคือจุดประสงค์เขาคือให้เนี่ยตระกูลเจ้าครองหลี่หยางอยู่ตลอดกาลนั่นเองเขาก็ฝึกฝนวิถีแห่งความสันโดษนะคะแล้วก็จากนั้นก็เลี้ยงด้วยเลี้ยงมังกรชั่วร้ายในภูเขานั่นแหละค่ะเพื่อเอาไว้ดูดซับโชคของเจ้าฉี แห่งภูเขามังกรนะคะหมาซงอินแล้วก็เล่นของค่ะก็คือเจ้าหวงเฉานี่คือเล่นของใส่ตระกูลฉูแห่งเป่ยเหลียงนะคะเพื่อที่ จะทำให้เกิดภัยพิบัติไปนั่นแหละก็เริ่มทีละคนเลยนะคะแม้กระทั่งลูกสาวนะคะลูกสาวคนโตฉูจือหัวก็โดนของของ ของเจ้าหวงเฉาที่ทำไปนะคะก็อายุก็จะสั้นกว่าปกติโรคภัยไข้เจ็บก็จะเยอะๆนั่นแหละค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็การทำแบบนี้มันเป็นวิธีที่ไม่ถูกเพราะฉะนั้นมันก็เสื่อมไปเรื่อยๆและในที่สุดก็ต้องมาตายนะคะจบชีวิตลงในภายหลังนะคะ ต่อมาค่ะมาที่เป่ยหมางกันบ้างนะคะนิกายที่เป็นเต๋าเนี่ยเพื่อนๆได้ยินชื่อแล้วต้องชงนแน่เลยต้องงงนะคะก็มีนิกายกวนอิมจริงๆกวนอิมน่าจะเป็นพุทธใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วกวนอิมเนี่ยในเรื่องนี้นะคะเขาจัดให้เป็นเต๋าค่ะแล้วก็เป็นกลุ่มที่อยู่ในเป่ยหมางแล้วก็ มีผู้ที่ดูแลนะคะนิกายก็คือเรียกว่าหวงไทผิง นี้ท่านหวงไทผิงนี้ก็เป็นผู้นำของมณฑลกวนอินซีแห่งทะเลจีนใต้ด้วยนะคะแล้วก็มี ความเกี่ยวข้องกับฉูเฟิงเนียนของพวกเราด้วยคือเมื่อชาติที่แล้วนะคะในสมัยที่เขาเป็นแบบต้าฉินมาก่อนเนี่ยคือ เคยเป็นสานุศิษย์ของฉูเฟิงเนียนมาก่อนค่ะคือแต่ก่อนเรียกได้ว่าเป็นดาวนิรนามในชีวิตที่ผ่านมานะคะแล้วก็เฉียกวนก็จะเป็นผู้เลี้ยงมังกรในเป่ยหมางด้วยนะคะแล้วก็ทั้งสองเกลียดฉูเฟิงเนียนเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกับเจ้าฉางหลิงนั่นเองนะคะเจ้าตระกูลเจ้าเห็นไหมคือถ้าใครเป็นเพื่อนกับตระกูลเจ้าก็มักจะเกลียดฉูเฟิงเนียนนะคะแต่ว่าด้วยการที่มีนิกายกวนอิมนี่แหละซึ่งเป็นเต๋านะคะอยู่ในเป่ยหมางก็ทำให้เวลาที่ถึงคราวคับขันจริงๆของฉูเฟิงเนียนเนี่ยทางนิกายกวนอิมส่งพลังมาช่วยเขาได้ค่ะเพราะมีความกตัญญูต่ออาจารย์เมื่อชาติที่แล้วนะคะก็คือเรียกง่ายๆว่าสามารถกระจายความโชคดีของพลังฉีก็คือพวกกำลังภายในเนี่ยเอาไปรวมเข้ากับโชคของฉูเฟิงเนียนนั่นเองค่ะก็คือเอาไปช่วยส่งเสริมฉูเฟิงเนียนนะคะฉูเฟิงเนียนถึงมีความปลอดภัยตอนที่เขาเข้าสู่เป่ยหมางค่ะจากนั้นนะคะนิกายสุดท้ายที่เป็นนิกายเต่าแล้วอยู่ในเป่ยหมางก็คือนิกายเต้าจงค่ะเต้าจงสะกดว่า DAO นะคะเหมือนเต่าเปียบเลยค่ะแต่หวานออกเสียงว่าเต้าแล้วกันนะคะเต้าจงนะคะเต้าจงหรือเต้าจงก็ได้ค่ะก็มีท่านหยวนชิงซานนะคะเป็นผู้ที่ดูแลนิกายนี้แล้วไอ้นิกายนี้แหละค่ะก็จะไม่ถูกกับนิกายกวนอิมซึ่งเป็นเต๋าที่ช่วยฉูเฟิงเหนียนนะคะส่วนนิกายนี้ช่วยท่านราชินีค่ะจักรพรรดินีแห่งเป่ยหมางนะคะซึ่งก็ท่านจักรพรรดินีแห่งเป่ยหมางดูแลเต็มที่นะคะท่านเล่นของสุดๆเช่นเดียวกันค่ะ เพื่อให้ท่านได้มีความแบบว่าปลอดภัยนะคะแล้วก็อยู่ในตำแหน่งอยู่บนบัลลังก์ได้ยาวนานแล้วก็คอยกำจัดนะคะสิ่งที่ทำให้หลี่หยางมีความเข้มแข็งนั่นก็คือเป้าก็ต้องพุ่งไปที่เป่ยเหลียงเช่นเดียวกันค่ะถ้าตระกูลฉูล่มลงนะคะไม่มีฉูเฟิงเหนียนนะคะไม่มีฉูเซียวรับรองว่าเป่ยหมางบุกแน่ๆเลยค่ะแล้วก็ไอ้ลัทธินี้นะคะลัทธิเต๋าจงเนี่ยก็จะคอยแบบ คือเป็นศัตรูคอยทำลาย ทำลายคนของ พุทธอะเอาง่ายๆคอยทำลายคนของพุทธนะคะซึ่งก็มีอยู่หลายคนที่ไม่ถูกกันก็อย่างเช่นท่านหลี่ตังชินนะคะแล้วก็มีท่านพระโพธิสัตว์ถัวบาแล้วก็มีอีลิ่วโถเนี่ยสามท่านนี้เป็นพระภิกษุชื่อดังที่อยู่ในต้าลู่เซินเซียงเรียบร้อยแล้วแต่ทั้ง3ท่านเนี่ยอยู่เป่ยหมางหมดเลยนะคะแล้วก็ทั้ง3ท่านเป็นมารเหมือนมารกลับใจหมดเลยเอาง่ายๆค่ะมารกลับใจต้องเป็นพุทธศาสนานะคะในเรื่องนี้ก็สนุกดีนะคะเรื่องนี้มีความ มีจินตนาการแล้วก็พูดถึง3นิกายค่อนข้างจะลึกแต่ ในรูปแบบของความคิดนะคะแล้วก็จินตนาการของท่านผู้แต่งซึ่งมันไม่ได้แบบว่าอิงกับประวัติศาสตร์หรืออะไรเลยนะคะมันเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นเพราะฉะนั้นอย่านำมาสับสนกันนะคะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ค่ะก็หวังว่าเพื่อนๆจะจับประเด็นได้นะคะก็คือว่า สรุปอีกทีในนิยายเรื่องนี้นะคะก็จะมีลัทธิเต๋าเนี่ยเป็นลัทธิสำคัญที่ท่านผู้เขียนเขาแบบยกขึ้นมาว่าเป็นลัทธิใหญ่ที่มีคนแข็งแกร่งแล้วก็มีเซียนที่อยู่ในขอบเขตพลังนะคะที่ต้าลู่เซินเซียงที่พร้อมจะขึ้นไปบนสวรรค์ได้ตลอดเวลาถ้ามีกำลังพอเนี่ยนะคะก็คือมีที่กลุ่มของบูตึงนะคะเขาบูตึงอันนี้เป็น original เลยค่ะแหล่งต้นกำเนิดนะคะแล้วก็ความอัศจรรย์นะคะที่ผู้แต่งทำให้กับบูตึงก็คือทุกๆชาตินะคะทุกๆเจ้าสำนักเนี่ยก็จะเป็นการกลับชาติมาเกิดนะคะของท่านเจ้าลัทธิคนแรกอยู่ตลอดเวลาก็คือลู่ตงฉวนก็กลับชาติมาเกิดเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งมาถึงหงซือเซียงก็จะเรียกได้ว่าเป็นเศษส่วนวิญญาณของท่านแล้วล่ะที่มาเกิดแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ยังเป็นหงซือเซียงนะคะกลับชาติมาเกิดกลับชาติมาเกิดกลับชาติมาเกิดอีก300ปีก็คือเป็นนี่แหละค่ะเป็นเจ้าหุบเขาบูตึงนะคะส่วนกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มของหลงหูซานนะคะแล้วก็กลุ่มของหลวงหูซานนี้ก็คือมีเจ้าเฉียนซูแล้วก็เจ้าหวงเฉาซึ่งทำอย่างเดียวค่ะภารกิจของเขาคือบำรุงรักษานะคะโชคลาภของราชวงศ์ ตระกูลเจ้าให้ครองหลี่หยางไปให้นานยาวนานที่สุดนะคะแล้วก็ สิ่งที่ทำให้พวกเขาเสื่อมก็คือการที่ เล่นของทำร้ายฉูเฟิงเหนียนตระกูลฉูนั่นเองแห่งเป่ยเหลียงค่ะส่วนกลุ่มที่3คือนิกายกวนอิมนะคะที่อยู่ในเป่ยหมางซึ่งเจ้านิกายเนี่ยก็คือเป็นลูกศิษย์เคยเป็นลูกศิษย์ในชาติที่แล้วของฉูเฟิงเหนียนมาก่อนเพราะฉะนั้นเขารู้ไงคะว่าฉูเฟิงเหนียนถูกแบบกลับชาติมาเกิดแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็ตามรับใช้ฉูเฟิงเหนียนซึ่งเป็นอาจารย์ของเขาเมื่ออดีตชาติอยู่ตลอดเวลาค่ะจากนั้นนิกายสุดท้ายก็คือเต๋าจงนะคะเต้าจงก็นิกายนี้ก็คือจะอยู่ตรงข้ามกับนิกายกวนอิมค่ะแล้วก็ นอกจากอยู่ตรงข้ามกับฉูเฟิงเหนียนแล้วเขายังอยู่ตรงข้ามกับเหล่าพุทธศาสนาด้วยนะคะแล้วก็มักจะมีวัตถุประสงค์ที่จะกำจัดพุทธศาสนาให้หมดสิ้นไปด้วยในเป่ยหมางนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็มีพระพุทธเจ้าที่มีเรียกว่าอะไรดีพระอรหันต์นะคะที่อยู่ใน ในต้าลู่เสินเซียง ระดับวิชายุทธต้าลู่เสินเซียงเรียบร้อยแล้ว แล้วพร้อมที่จะขึ้นสวรรค์ก็มีอยู่ 3 ท่านนะคะ ก็มีหลี่ตังฉินมีท่านพระโพธิสัตว์ถั่วบา แล้วก็มีอีลิวโถค่ะ ก็ ต้องรอติดตามชมกันนะคะ ว่าในละครซีซั่นที่ 2 กับ 3 เราจะได้เห็นตัวละครเท่ๆเหล่านี้ไหมนะคะ เพราะว่าท่านต้องหัวโล้นนะคะ <laughs> ท่านที่มาจากพุทธศาสนามักจะหัวโล้นค่ะ เดี๋ยวไว้รอติดตามกันนะคะ episode นี้หวานลาไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็นอนหลับฝันดี สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ